สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูนะคะจัดเต็มนะคะกับเมนูไข่เจียวถึงห้าเมนูด้วยกันนะคะสำหรับคนทาน keto และลดน้ำหนักนะคะกับห้าเมนูไข่เจียว keto ฉบับทำง่ายช่วยเร่งการเผาผลาญเรามาเริ่มเมนูแรกกันเลยค่ะ หั่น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 ไปหลังจาก ใส่น้ำปลา keto ลง ให้เข้ากันค่ะ เอาไข่นะคะ ที่เตรียมไว้ลงไปก่อนค่ะค่อยคนค่อยๆคน คนคนคนนะคะเพื่อให้ไข่สุกทั่วนั่นเองค่ะคนคนคนหลังจากนั้น ค่ะค่อยๆทยอยใส่นะคะในส่วนของมะเยอะในในส่วนของมะเขือยาวนะคะที่หั่นไว้ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราเตรียมนะคะในส่วนของนี่เลยนะคะ หั่นค่ะ หั่นให้ละเอียดหน่อยนึงนะเวลาลงใน ไข่แล้วมันจะแบบ กรุบๆพอดีนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้พริกนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญนะถ้าเกิดคนที่ไม่ต้องการให้มันเผ็ดมากนะคะก็หั่นพริกออกอย่างนี้นะคะ นะคะหั่นเฉียงๆก็ได้นะคะหรือจะเอาแบบอย่างนี้ออกนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เผ็ดเยอะนะคะก็พริกเนี่ยจะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดีนะคะ หรือใครจะใส่พริกหวานก็อร่อยนะ เราจะใช้ไข่ประมาณสี่ฟองนะคะเพื่อที่จะได้ไข่ที่สวยนะแต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กเอ่อเบอร์ใหญ่กว่านี้นะคะอย่างเช่นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ศูนย์นะคะสามารถใช้แค่ประมาณสองฟองสามฟองได้นะคะ นะคะตีไข่ให้เข้ากันก่อนค่ะ ทานตะวันนะคะ หรือน้ำมันซันฟลาเวอร์ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ใส่พริกสดลงไปด้วยค่ะ ต้องเอาขอบด้านข้างอย่างนี้นะคะคนให้ตรงกลางมันสุกด้วยนะ นะคะมันจะได้สุกทั่วนะคะแล้วก็เป็นก้อนที่กลมนะ เอาละค่ะ เรากลับด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสุกแล้วจัดจานกันค่ะ แล้วนะคะสำหรับไข่เจียวนะคะ เห็ดเข็มทองนะคะ ก็บอกเลยว่ากลมสวยมากๆเลยนะคะ แล้วเราตกแต่งจานนิดนึงก่อนเสิร์ฟนะคะ ทานคู่กับซอสคลีนอะไรก็ได้นะคะ รับรองอร่อยแน่นอนนะคะใช้ใบโหระพานะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยระบบย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ท้องไม่อืดด้วยนะคะ แถมได้วิตามินซีที่เข้มข้นมากๆเลย อย่างที่สองค่ะ ไข่เราใช้ไข่ประมาณสองฟอง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยเนาะ อ่าเร็วๆนี้จะสอนทำผงปรุงรสนะคะ เสร็จนะคะ เราก็ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่ในส่วนของใบโหระพาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันที่ใส่ลงไปเนี่ยนิดเดียวพอนะคะ เราจะใช้น้ำมันนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็รอกระทะร้อนนิดนึง เราใช้เป็นหม้อทรงลึกอย่างนี้นะ มันจะได้เขาเรียกอะไรนะ จะได้ในส่วนของตัวไข่ที่หนานะคะเนี่ยค่ะ แล้วรอมันร้อนนิดนึงนะ รอกระทะร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราถึงจะมาใส่ในส่วนของไข่นะคะ ที่เป็นไข่โหระพากันนะคะ มันจะได้ไข่โหระพาที่หนานะ หลักการจะคล้ายๆกับการทอดไข่ชะอมนั่นเองค่ะ เริ่มค่ะ คนนะ เพื่อให้ตรงกลางมันสุก นึกออกไหม แล้วเดี๋ยวมันจะได้พลิกง่าย เนี่ย คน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 ไว้ นะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ ก็ เป็นเมนูคลีนที่ทำง่ายนะคะ บอกเลย อ่า คนคนอย่างนี้นะ เดี๋ยวที่กันทำง่ายมากในการพลิกนี่นะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะ ให้มันจับตัวอย่างนี้เรียกว่าจับตัวแล้วนะ เดี๋ยวเรารอให้ด้านล่างมันนั่นก่อนแล้วก็เลยค่ะ รอแป๊บนึงนะ เนี่ยมันต้องขึ้นขอบอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราพลิกนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรารอไปจัดจานกันค่ะ ไงมั่งคะสำหรับเมนูนี้นะคะสำหรับไข่เจียวโหระพานะคะ แบบง่ายๆสไตล์รักสุขภาพค่ะ ซึ่งเราสามารถทานกับซอส ซึ่งเราสามารถทานกับซอสมะเขือเทศคลีนได้ ทีนี้เรามาทำไข่เจียวเร่งการเผาผลาญกันนะคะ ซึ่งเป็นไข่เจียวแบบคลีนๆกันนะคะ ไข่เจียวเต้าหู้นั่นเองค่ะ เต้าหู้ไข่นะคะ ขั้นแรกนะคะให้เราหานะคะในส่วนของนะคะ ต้นหอมนะคะ มาหั่นนะคะ นั้นนะคะ ตามด้วยพริกนะคะ เพื่อเร่งการเผาผลาญกันนะคะ สไตล์คลีนๆเนาะ ใครชอบเยอะก็ใส่พริกเยอะนะคะ ถ้าใครชอบน้อยๆก็ใส่พริกน้อยๆพอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากหรอกในความคิดส่วนเต้าหู้ไข่ค่ะ พักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาตอกไข่กันนะคะ และใช้น้ำปลาโลโซเดียมนะคะ ใส่นิดนึงพอ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ในส่วนของ พริกนะคะ และเต้าหู้ไข่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดการกันนะคะ โดยที่เราจะเลือกใช้น้ำมันที่เป็นน้ำมันดีนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ค่ะ
เอามาผ่าซะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำมันที่ดีนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอก ร้อยมันร้อนนิดนึง ใส่ไข่ลงไปค่ะ เป็นไข่เจียวเร่งการเผาผลาญนะคะ แถมมีเต้าหู้ไข่อีกด้วยนะคะ เป็นไงมั่งคะ ห้า เมนูนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เรายังมี playlist อื่นๆรอคุณรับชมอยู่นะคะ ไม่ว่าเป็นเมนูคีโตคลีนนะคะ รวมถึงเมนูลดน้ำหนักต่างๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ